สวัสดีครับ พบกับผมซันต้านักเรียนเกียรติทองมานะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าเรื่อง พระยาเลอไทยซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สี่ แห่งกรุงสุโขทัยครับ สำหรับช่องช่องทางการติดตามนะครับ สามารถติดตามได้ใน Facebook เรื่องเล่าละครดังสอง แล้วก็ซันต้า nakakima ทั้งสองเฟซเลยนะครับ ส่วนช่องทางทาง YouTube ก็ สามารถรับชมได้ทาง YouTube Naka Channel ได้เลยนะครับ แต่เรื่องราวของพระองค์จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับฟังกันได้เลยครับ พระยาเลอไทยครับ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สี่ แห่ง กรุงสุโขทัยราชวงศ์พระร่วง ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ครับ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ ก็คือพระสงฆ์ชาวสุโขทัย เดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่เมืองลังกาครับ และพระองค์ยังเป็นชาติแรกที่ ได้มีการส่งราชทูตไปที่จีนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพระยาเลอไทย ประวัติอาจจะสั้นนิดนึงครับ และสำหรับพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปจะเป็นพระองค์ใด อย่าลืมติดตาม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ